สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะ ก็ Pod Master วันนี้นะครับเราก็จะมาทำเกี่ยวกับอีเวนต์เดิมครับว่าผมใช้ทีมอะไรใช้ตัวอะไรลงบ้าง แล้วก็ ที่ผมฟาร์มที่สะดวกที่สุดนะ คือตอนนี้ผมทำทีมคีแดมหมดแล้วเพราะว่า
ここはどこだ？
เสียงรถที่ไหนเนี่ยเอาช่างมัน คือตอนเนี้ย ผมก็จะใช้ทีมเป็นโอตเกะผู้ตาเดียวคีแดมนะครับ แล้วก็
俺は絶対に諦め
เป็นทาโมคีแดมคี50ประมาณนี้ 2 ตัวนะ แล้วก็ไป พึ่งดวงข้างในเอา น่าจะพอเพียงพอนะครับ อันนี้คีโอเค นี่มันยัง34ใช่ไหม เปลี่ยนมิตามะแป๊บหนึ่ง นี่ครับ เซตนี้ครับที่ผมใช้ฟาร์มอยู่นะ คีแดม เป็น
命が惜しい。
เซตลงกระดานครับ
さっさと。
ว่าลงกระดานนะกระดานหนึ่งอ่ะ มันจะใช้เวลาแค่ไหน คือเราไม่ได้มีตัว meta อะไรขนาดนั้น แล้วก็ใช้ทีมอย่างนี้ไปก่อนนะครับ เพราะว่า จริงๆกิจกรรมพวกนี้มันไม่ต้องเน้นความเร็วมากก็ได้ แต่สมมติว่าถ้าเราทำเร็วได้ เราก็ควรทำเร็ว เพราะว่า มัน จะเร็วไงครับ ใช่ มันไม่มีอะไรหรอก ถ้าทำเร็วอ่ะ มันก็จะฟาร์มง่าย ฟาร์มง่ายด้วย แล้วก็ ฟาร์มเร็วด้วย มันจะสะดวกสบาย แล้วเราก็จะเอาเวลานั้นอะไปทำอย่างอื่นได้ แต่ถ้าเราฟาร์มช้า ถ้าสมมุติว่าเราเล่นในคอมอะก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราสามารถกด auto ได้เลย แล้วให้มันเล่นให้ แต่ถ้าเป็น ในโทรศัพท์อย่างเงี้ย คือมันฟาร์มช้า มันจะไม่ดี เพราะว่า ถ้ามันทำให้เครื่องร้อนไง ส่วนมากเขาเลยทำทีมที่ฟาร์มเร็วที่สุด ทำกันเพราะว่า มันไม่เสียเวลานั่นเองครับ อันนี้คือทีมที่ผมใช้ประจำนะ เป็นสองทาโมโอตาเกะ แล้วก็แม่งูมาเป่าแข่ง แล้วก็คางุยะ เซเม
症状。
ผมใส่ไว้2คาถานะครับ เซเม เป็น ดวงดาวกับยันทำลาย
皆
พวก buff ตรงนี้มันเพิ่มอยู่แล้วนะ อันนี้คือผมซื้อแค่นี้แล้วไม่ได้ซื้อเพิ่มนะ ซื้อเพิ่มตรง ไอ้ข้างหน้าครับ ที่เป็นใช้10มาทากามะ
お前。
ตอนนั้นผมไม่ได้ซื้อเพิ่มเลย จริงๆมันจะตันที่120นะครับ
タイム。
โอเคครับ ประมาณนี้ มันก็จะเร็วนะครับ แต่ว่าถ้าไปลงกระดานอันนี้ ก็ต้องเปลี่ยนทีมนะครับ ไม่เปลี่ยนมิตามะ แต่ผมใช้ทีมนี้แหละ ทาโมะ แต่เปลี่ยนเป็นคี100แล้วก็ไม่ได้ทำคีแดม เป็นคีแดมประมาณ180 170 ประมาณนั้นครับ ไม่ได้ทำเยอะ เพราะว่า ไม่ได้เลือกที่จะหารูน เพราะว่ามันยากเหลือเกิน ผมจะเคลียร์ประมาณ1กระดานแล้วกันนะครับ
皆
อันนี้ก็เล่นไปได้เลยนะครับ
私と一緒にしましょう。
がかい。
山の怒りを感じろ。
月の光よ、我らを照らしたまえ。
貴様も愛に狂うがいい。
海は山は
นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับ เสียงเกมดังไปหรือเปล่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เพราะว่าอาจจะดังไปแล้วเนี่ย ประมาณนี้แล้วกัน จะฟาร์มให้ดูสัก3ครั้งก็ได้ครับ ฟาร์มว่า ฟาร์ม อันนี้เป็นการซื้อนะครับ ว่าจะเอาอันไหนก็ แต่ถ้าเป็นผม ผมจะไม่เลือกเลย เพราะว่าเปลืองเกต เอาเกตไปทำอย่างอื่นไม่สุ่มดีกว่า แต่ถ้าคุณขี้เกียจเล่น คุณก็ กดยานอันนี้ไปเลยก็ได้ครับ อันนี้กดข้ามมาเลย เพราะว่า ถ้าคุณไม่คิดจะซื้ออะไรในนั้นก็ไม่ต้องไปกดมันครับ 6 อันนี้คือการบอกตัวนะครับว่าข้างล่างคือจะบอกว่ามีมอนกี่ตัว อันนี้คือดาว ผมไปฟาร์มมา10ดาวแล้ว การแนะนำฟาร์ม10ดาวง่ายๆ น่าจะเป็นการที่
月の光よ、
ตีตัวเดียวครับ ตีตัวที่มันเป็นบอสตัวเดียวครับ
我らを照らしたまえ。
แล้วก็ใช้ทีม
すべてはご主人様のため。
1โมะ1โยน turn ก็ได้ หรือว่าเป็น2โมะเลยก็ได้ ถ้าทำ2ตัว แต่ถ้าไม่มีก็ต้องไปหาทำโมะ
皆、私と一緒にお月見しましょう。
HP มาใช้ครับเพราะว่า ดูแล้ว damage ตัวอื่นมันไม่มีตัวไหนที่ปิด damage ได้เร็วๆเลย ถ้าเหรียญคุณไม่มากพอเงี้ย แล้วคุณไม่ได้ทำคีย์ดำคีย์ร้อย
すべてはご主人様のため。
มันแทบไม่มีตัวไหนปิดได้แล้วนะ เท่าที่ผมเห็น
波の音が聞こえる。
月の光よ、
ジャの道は
我らを照らしたまえ。
แถวนี้มีแต่รถแรงๆ แรงๆทั้งนั้น อีกสักตาครับ ไอแต้มข้างบนนี่ตอนแรกผมมี 2-3 ล้านนะ ผมก็ เหมาซูชิมาหมดละ ซูชิ3กระดาน ปลดล็อก3เวลอะครับ 3ขั้น 3ขั้น ผมก็ไปปลดล็อก นี่ครับ บอสตัวเดียวจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ใช้โมะใช้หุ่นก็ได้นะครับ หุ่นก็ช่วยได้เยอะอยู่
月の光よ、我らを照らしたまえ。
แต่ถ้ามันเป็นเป้าเดี่ยวเงี้ยมันก็จะ เหมือนจะฟาร์มง่ายนะครับ แต่ว่าโอตาเกะ SP คุณจะไม่ได้ใช้ passive ของตัวละครตัวมัน passive skill 2ครับ ที่เมื่อมีคนทีมเราหรือทีมตรงข้ามตาย3ตัวแล้วมันจะ เปลี่ยนเป็นอีกขั้นนึง ขั้นนั้นคือโหดนะครับ แต่ว่าโหดกับสำหรับแค่บางที่ ไม่ได้เก่งทุกที่ไปซะหมด จริงๆ ถ้าเป็นผมนะ ถ้า ID ใหม่ได้มาแล้วปั้นรูนดูดเลือดนะ ไปได้ทุกที่จริงๆอ่ะ ไม่ติดสถานะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเอาประมาณนี้พอละ อันนี้ก็จะเป็นโหมด draft นะครับ โหมด draft ก็มันไม่ได้เล่นยากนะครับ ถ้าคุณเลือกตัวเป็นหรือ คุณได้ทีมที่มันโอเคอะที่มันเข้ากันได้กับ ตัวอื่นอะไม่ใช่แบบมาปุ๊บตัวมั่ว ตัวนี้ก็มั่ว เลือกมั่วอะไรเงี้ย อันนี้ถ้าผมจะไม่แนะนำนะว่าซื้อไหน อันเนี้ยผมไม่แนะนำเลย เพราะมันแจกวันละ5ไอ้นี่ถ้าจะเอาเศษ ก็เอามาก็ได้นะครับ เกตอันนี้ก็ดีนะครับ แต่ว่าถ้าผมสำหรับผมอะ เอาเนี่ย มันจะได้200นะครับ มันน้อยไปครับผมว่า จริง 120,000อะเอาไปซื้อซูชิอะเอามาใช้แล้วไปฟาร์มเองอะน่าจะได้เยอะกว่าเยอะเลยครับ skin อันนี้ ถ้าอยากเก็บไว้เยอะก็ซื้อได้นะครับ ซื้อไว้ก็ได้ครับ เพราะว่า อันนี้น่าจะจำเป็นไปซื้อ skin แล้วก็ไปแชร์ได้เกรดเพิ่ม อันนี้5ดาว แต่มัน 70,000นะครับ แล้วผมไม่ต้องการขนาดนั้น อันนี้ก็ไม่ต้องการ นี่ไม่ต้องการ ดารุมะนี้ สำหรับมือใหม่หรือคนที่กำลังจะปั้นตัว ผมแนะนำนะ แต่ผมอะไม่ได้ปั้นขนาดนั้นไง ผมไม่ได้ขยันฟาร์มขนาดนั้น ก็ไม่แนะนำ เอ้ยก็ไม่ซื้อ ตังผมก็ไม่ซื้อนะ เพราะว่าผมไม่มีเยอะละ อันนี้ผมก็ซื้อไปมั่งอะนะ ซื้อไป47กล่อง ล้านถึงล้านเปล่าไม่รู้ 50 6 8 ประมาณ 800,000 เกือบ 800,000 ครับ อันนี้ผมก็ซื้อไปมั่งละ ถ้าเอาความคุ้มผมว่าก็คุ้มอยู่นะสำหรับผม แต่ผมแนะนำเป็นกล่องวายครับ กล่องลมอ่ะ เพราะว่ามันจะได้ซูชิแล้วก็ได้ เศษดารุมะ มีสิทธิ์ที่จะได้ดารุมะดำสูงอยู่นะ แต่ก็ไม่ได้สูงมากเลยขนาดนั้น EXP 50 1วัน 8,000 อันนี้คุ้มนะครับ คุ้ม คุ้ม อันนี้คุ้ม จริงๆซื้อเลยก็ได้นะ โอเค น่าจะมีประมาณนี้นะ ผมว่าหมดละ โอเค แล้วผมจะซื้อตรงนี้ให้หมดเลย เพื่อผมแบบอยากได้เศษชิรานุยอะไรเงี้ย ถ้ามันมาก็จะ ก็อันนี้ก็คือดีไปเลยนะครับ ใช่ครับ อันนี้คือดี ดีแน่นอน เพราะว่าผมไม่เคยมีเศษชิรานุยแล้วผมต้องการทำทีมชิรานุยมาก อันนี้เดี๋ยวผมจะไปขอเศษชิรานุย แต่ว่าตอนเนี้ย อันนี้คือผมได้เศษที่ผมต้องการละ จริงๆก็ไปซื้อเศษกล่องนี้เลยครับ 20 ครั้งนี่ครับ จะได้เศษดารุมะดำ บางทีก็ได้1ครับ อันนี้ไม่ต้องไปแคร์มาก อุ้ยได้4ดาวด้วย ก็ดีนะครับ บางทีได้5ดาวด้วย น่าจะนะ ผมยังไม่เคยได้ อาจจะมีโอกาสแต่ว่ามันน้อย อันนี้ก็คือถือว่าโอเคละ อันนี้โอเคในระดับหนึ่ง โอเค อันนี้คืออีเวนต์นี้ คือผมบอกเกือบละเอียดละ เกือบหมด เดี๋ยวที่เหลือจะเป็นการดูนะครับว่า part ต่อไปจะมีอะไร ผมก็จะมา คืออาจจะนานหน่อยนะครับ เพราะว่ารอกิจ หรือว่ารอกิจกรรมหน้า หรือไม่ก็ นี่ผมลืมบอก summon นี่ผมสุ่มไปแล้วนะ สุ่มไปหน่อยหนึ่งละ คือตอนแรกอะผมกะที่จะหยุดที่200จริงๆจริงๆผมจะหยุดที่200ละ แต่ว่ามันมีเรื่องที่ผมต้องสุ่มต่อไง เพราะว่าบัตรทองอะผมโคตรอยากได้เลย แต่ว่ามันไม่ได้ อันนี้คือผมจะสุ่มเล่นไปเลย เพราะว่ากิจนี้จะเป็นกิจที่ได้บัตรทองแล้ว กิจหน้าน่าจะไม่มีแล้วครับ มาอีกทีบัตรทองก็น่าจะครึ่งปีหรือปีหน้าไปเลย มันอีกนานครับ ผมเลย ถ้าผมคิดว่าถ้าผมสุ่มอะแล้วผมได้บัตรทองอะมันจะคุ้มกว่าการที่เก็บไปเลทหน้าแล้วได้ตัวซ้ำๆทั้งหมด
教えを解かれよ。
แต่ถ้าไม่ได้มันก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่ายันอะไรพวกนี้มันเก็บแป๊บเดียวครับ มันไม่ได้เก็บยากอะไรขนาดนั้น สมมุติว่าคุณเก็บอาทิตย์หนึ่งอย่างเงี้ย อย่างต่ำอะคุณก็เก็บได้10กว่าใบ 10 15ใบ 20ใบก็ได้นะครับ บางที ถ้าคุณเก็บได้มากพอ แต่อีเวนต์เนี้ยผมบอกเลยว่า เนี่ยเดี๋ยวผมปิดคลิปนี้ไปปุ๊บ ถึงวันที่ 21อ่ะ ผมจะเล่นแล้วผมจะสุ่มตลอด จนกว่าอีเวนต์จะหมดถึงผมจะเลิกสุ่ม เพราะว่าตอนนี้มันยังได้บัตรทองอยู่ มีโอกาสได้ และตัวที่ผมได้คือมันก็ ผมก็ช่าง ผมพูดไม่ออกอะ คือแบบ อีเวนต์นี้คือแบบ อุ่นไกมันตัวไม่ซ้ำก็จริงครับ แต่ว่าพอมันมา พอหลุดตัวไม่ซ้ำมาปุ๊บหนึ่งตัว ตัวต่อไปที่มันได้อะ มันก็คืออุ่นไกอีกรอบ คุณเข้าใจไหม คือมันไม่ได้ช่วยอะไรเลย พูดแล้วก็เศร้านะครับ โอเค นี่ก็เป็นตัวที่ผมสุ่มได้นะ มี SSR ทั้งหมดก็มี 1 2 3 4 5 6 7 เฮ้ยไทคีไม่เกี่ยวนะครับ อุนไกอีกตัวหนึ่งนะเป็น7แล้วก็มี SP ตัวหนึ่งครับ SP คืออีบามืดครับ แล้วก็เลน SP นี่ผมเปิดได้ตรงอีเวนต์นะครับ สุดๆไปเลย คือไม่ได้แย่นะ แต่ว่ามันผมมีแล้วอะแล้วผมปั้นไปแล้ว แต่ว่าปั้นไม่สุดเหมือนกัน เพราะว่ามันใช้ทรัพยากรที่มาก แล้วก็ส่วนมากเขาแนะนำกันเป็นแมวกวักหรือรูนอะไรผมก็ไม่มั่นใจแต่ผมใช้เทคอนอยู่
命が惜しいならさっさ
เพราะว่าตัวมันบาง เราควรใส่แมวกวักแล้วก็บัฟลงให้เรื่อยๆ ไม่ใช่เอาเทคอนไปรับ แต่ผมอันนี้คือไม่ดี แต่ถามผมแล้วมันไม่ได้ใช้ประโยชน์มันไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะ แต่ว่ามันเอาไว้แบบสร้างโล่เยอะๆเลยตัวเดียวอะไรอย่างเงี้ย
鈴鹿山、
เล่นนกที่ไหนมาร้องเนี่ย
命が惜しいなら
โอเคครับ
さっさと。
คลิปนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ผมได้บอกหมดละ ทีมที่ผมจะทำกับชิรานุยก็คือ ทีมคิโดครับ
ここはどこだ。
กับคูจิระ อันนี้ผมอัพตันแล้วนะครับ แต่ว่าผมย้ายดาวมันครับ ยังไม่ได้ใช้ เพราะว่ายังไม่มีชิรานุย ถ้ามีชิรานุยปุ๊บ ไออุ่นไกนี่ผมก็จะกำลังจะทำนะ แต่รอก่อน รอมิตามะดีๆ รอดารุมะดำมายัดให้มัน
命が惜しいなら
ก็น่าจะโอเคมาละ
鈴鹿山。
ผมจะทำเป็นทีมกระลอกสะท้อนนะครับกระลอกชิรานุย
ここはどこ
คิโด สำหรับการสุ่มเลทนี้ก็ถือว่าเกลือนะครับ 8 ตัว ในนี้ก็ผมบอกแบบครบถ้วนแล้วนะ อันนี้อะไร อันนี้อะไร อัน1 อัน2 อัน3 อัน4 อะไรครบหมดแล้วนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วครับ แล้วเราคงได้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วครับ ครับ ไม่มีอะไรแล้วครับ ไม่มีอะไรจริงๆ ก็ขอบคุณที่มารับชมทุกคนนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม ถึงมันจะนานก็เหอะ แต่ว่าผมบอกเลยว่าน่าดูแน่นอนครับ ขอบคุณครับ